ก็มีหนุ่มจีนคนหนึ่งทำคอนเทนต์ใช้เงินหยวนในประเทศไทย คือเขาคิดว่าเงินหยวนเนี่ยคงจะใช้ได้หมดแหละในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเพราะว่าเขาเคย เอาไปใช้ที่ลาวเอาไปใช้ที่เขมรมาแล้วคือเขาก็รับหมด เขาคิดว่าเงินหยวนของเขานี่เป็นเงินดอลลาร์ของเอเชีย ก็เลยเอาเงินหยวนเนี่ย ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อเขาไม่รับ เขาปฏิเสธที่จะรับเงินเขาจะรับแต่เงินบาท ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มจีนนี่ก็หน้าแตกยับเลย โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราจะไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อหรือที่ไหน หรือเติมน้ำมันเนี่ย เราก็รับแต่เงินบาทเราไม่รับเงินสกุลต่างประเทศอยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณจะไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยอ่ะถึงจะรับได้ คือก็ต้องบอกว่านะ ไม่รู้ว่าเขาทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาหรือเปล่า หรือตั้งใจจะมาทดสอบอะไรหรือเปล่า บอกได้เลยที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศลาวไม่ใช่ประเทศเขมรไม่ใช่ประเทศกัมพูชา เราไม่ใช่เมืองขึ้นของจีน เราไม่ใช่อาณานิคมของจีน คือเขาคงจะคิดว่าคนจีนเข้ามาที่ประเทศไทยมากมายมีทุนจีนทุนเทาอะไรก็ไม่รู้เข้ามาตั้ง แหล่งตั้งสถานที่ในประเทศไทยอ่ะก็เลยคิดว่าคนจีนนี่คือแบบอันดับหนึ่งอ่ะเงินจีนอันดับหนึ่งอยากจะทำอะไรก็ทำ แต่มันพิชิตอ่ะ มันพิชิตโทษทีมันคิดผิด เพราะว่า เราเนี่ย จะใช้แต่เงินตราของเรา แม้แต่เงินดอลลาร์เราก็ไม่รับนะ เงินดอลลาร์เราก็ไม่รับ คือไอ้การทำคอนเทนต์แบบนี้นะสมมุติว่านะครับสมมุติว่าร้านสะดวกซื้อ ที่เขา รับเงินหยวนจริงๆอ่ะ เขาก็คงเอาไปลงในโซเชียลจีนประกาศแล้วก็คงจะประกาศว่า เราสามารถใช้เงินหยวนซื้อของในประเทศไทยได้ ก็เหมือนกับว่าประเทศไทยที่เป็นมณฑลหนึ่งของจีนอะไรประมาณนี้แน่นอนนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่ามีคนจีนหลายคนก็มาทำคอนเทนต์จากแนวนี้เยอะแยะ คือถ้าไม่พอใจ ผมก็บอกเลยถ้าไม่พอใจ ที่เราไม่รับเงินบาทเชิญคุณไปอยู่ที่ลาวเชิญคุณไปอยู่ที่เขมรได้เลย ที่นี่ประเทศไทย คุณเป็นคนจีนคุณเป็นต่างชาติคุณเป็นนักท่องเที่ยวก็จริงแต่คุณจะไม่มีอภิสิทธิ์อะไรใดทั้งสิ้น คุณจะคิดว่าชาวจีนนั้นยิ่งใหญ่คุณจะคิดว่าชาวจีนนั้นเป็น ประเทศมหาอำนาจก็แล้วแต่คุณแต่เมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยคุณก็ต้องเคารพกติกาของไทย นะครับ ไอคอนเทนต์แบบนี้ผมต้องเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ขยะอ่ะโอเคถ้าเอาไปใช้อยู่ที่ลาวอ่ะทำคอนเทนต์ที่ลาวหรือทำคอน เทนต์ที่กัมพูชาเนี่ยอ๋อผมเชื่อแน่นอนว่าเขาก็รับอยู่แล้วละเงินหยวนอ่ะ เขาก็รับอยู่แล้วเงินหยวน นะครับ คืองานนี้ชาวเน็ตไทยก็ไม่ยอมแหละครับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆ มากมาย พร้อมกับไล่หนุ่มจีนคนนี้ กลับประเทศไปเลย หรือกลับไปเขมรหรือกลับไปลาวไปเลย ไปในดินแดนที่เขารับเงินหยวน ถ้าคุณอยากจะใช้อยากจะ ซื้อของในประเทศไทย คุณต้องใช้เงินบาทซื้อเท่านั้น คุณต้องเอาเงินหยวนของคุณนี่ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทของไทย คุณถึงจะซื้อของในประเทศไทยได้ ถึงจะใช้จ่ายต่างๆ ในประเทศไทยได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า งานนี้หนุ่มจีนคนนี้ก็หน้าแตก หมอไม่รับเย็บเลยแหละ ทำคอนเทนต์อะไรแผลงๆคือคงเขาคง ไม่คิดจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้วล่ะ นะกับการที่เอาเงินไปแลกตามเอาเงินไปซื้อของตาม ร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งตามห้างใหญ่ๆเขาก็ไม่รับอยู่แล้วล่ะ นะครับ แต่ก็อาจจะมีบางร้าน แต่ว่าต้องเป็นร้านที่ใหญ่จริงๆนะถึงเขาถึงจะรับอะนะครับเขาถึงจะรับอะ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มจีนเอาเงินหยวนมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในไทย บังเอิญว่าไทยไม่รับนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ใช่ดินแดนของจีน เราไม่ใช่เมืองขึ้นของจีนนะครับ เราเป็นประเทศ เอกราชนะครับ เรารับเฉพาะเงินไทย ต่อให้คุณยิ่งใหญ่มาจากไหน เมื่อคุณอยู่ในประเทศไทย คุณก็ต้องยอมรับกติกาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ